สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีมายังห้องเพื่อนไอทีนะคะ ดิฉันกัลยา ในนาม ตัวแทนของ กัลยาณมิตร จะ ขอ อนุญาต อวยพร ให้พี่ๆน้องๆ ลูกๆหลานๆ อยู่ ในเพื่อนไอที จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขใดที่ประเสริฐพรไหนที่ว่าเลิศ ก็ขอให้เป็นของทุกทุกท่าน ต้อนรับปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่า นะคะ ขอกราบวิงวอน ขออวยพร ให้คุณอำนาจพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ จงมาปกป้องคุ้มครอง ทุกทุกท่าน ทุกทุกคนที่อยู่ในเพื่อนไอที จงอยู่เย็นเป็นสุข ภารกิจราบรื่น สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจน ขอให้ทุกทุกคน ทุกทุกท่าน จงโชคดีมีความสุข จากแม่กัลยา แอดมิน กัลยาณมิตรนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมหนุ่มโกสัมพีครับ แอดมินห้องโกสัมพีสารคาม ในระบบพุทธทอล์กและเซโร่ครับ วันนี้จะมาขออนุญาตอวยพรวันขึ้นปีใหม่ไทยให้กับเพื่อนไอทีนะครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขออวยชัยให้ทุกท่านจงสุขี ขออวยพรให้เพื่อนไอทีจงโชคดี ขอให้มีความสุขตลอดไป จากหนุ่มโกสัมพีครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า ครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีสมาชิกเพื่อนไอทีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีไปยังทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ ผมนะครับเบนเพื่อนไอทีนะครับ ก็จะมาสวัสดีปีใหม่ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ คิดสิ่งไหนก็ขอให้สมพรปรารถนาทุกประการนะครับ ขอให้มีความสุขตลอดปีและตลอดไปนะครับ จากเบนเพื่อนไอทีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวดวงพรถาวรวิจิตรนะคะ จากแพลตฟอร์มเซโลนะคะ ก็เนื่องในวาระขึ้นปีใหม่นี้ ดิฉันก็ขออำนวยอวยพรให้สมาชิกเพื่อนไอทีทุกท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขกายสบายใจ คิดมุ่งหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะคะ ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลโลก และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือนะคะ จงปกป้องคุ้มครองให้ทุกท่านมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงสมบูรณ์ ขอให้ทุกท่านรวยด้วยทรัพย์นะคะ เฮงเฮงปังปังกันทุกท่านนะคะ สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแอดมินห้องเพื่อนไอที ผมลุงตามากลาบนะครับอวยพรปีใหม่ให้กับทุกท่านกลุ่มเพื่อนไอที ผมลุงตามากลาบอยู่ในแพลตฟอร์มของเซโร่และพุทธทอล์กห้องสวนงามสามเชียงครับจะขออวยพรให้ทุกท่านอยู่ดีมีสุขครับสุขีวันปีใหม่ทุกทุกท่านขอบคุณและสวัสดีไปยังแอดมินและรองแอดมินในกลุ่มเพื่อนไอทีครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีครับ ผมนงนุชเพื่อนไอทีนะครับ เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะมาถึงนี้นะครับ ผมนงนุชเพื่อนไอทีก็ขออวยพรให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ จงมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับ สิ่งเก่าๆที่มันเลวร้ายก็ขอให้ทิ้งไปกับปีเก่านะครับ จงรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาเติมเต็มในชีวิตนะครับ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้พ้นรอดปลอดภัยทุกประการนะครับ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง จากนงนุชเพื่อนไอที สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ สมาชิกเพื่อนไอที และพี่น้องชาวไทยทุกท่าน เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ ที่ได้เวียนมาบรรจบพบกับพวกเราอีกครั้งหนึ่ง ในหนึ่งปีที่ผ่านมา นั่นก็คือปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด พวกเราทุกคน ได้ มอบสิ่งดีๆซึ่งกันและกันในกลุ่มเพื่อนไอทีของเรานี้แล้วก็ได้ แบ่งปันความรู้ ให้แก่กันในหนึ่งปีที่ผ่านมา หลายๆคน อาจจะเจอกับปัญหาหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ สุขภาพไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานและอีกหลายๆอย่างอีกหลายๆสิ่ง ที่เราได้พบเจอในหนึ่งปีเนี่ย เราผ่านทั้ง ความสุข ผ่านทั้งความทุกข์เจอปัญหาอุปสรรคหลายๆอย่างเนื่องในโอกาส ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ได้เวียนมาบรรจบ พบกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งดิฉันครูฟริดาวันนะ หนึ่งในสมาชิก เพื่อนไอที ก็ต้องขออวยพร ให้พี่น้องทุกท่าน รวมทั้งสมาชิกเพื่อนไอที ได้มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอุปสรรคต่างๆขอให้พี่น้องทุกท่าน รวมทั้งสมาชิกเพื่อนไอทีทุกท่านร่ำรวยเงินทองคิดอะไร หวังอะไร ก็ขอให้สมความปรารถนาทุกอย่างและถ้าหากว่า ในปีที่ผ่านมา ดิฉัน ได้มีสิ่งหนึ่งสิ่งใด ล่วงเกิน กับบรรดาสมาชิกเพื่อนไอที ก็ขอให้ สมาชิกเพื่อนไอทีนั้น ได้ โปรดอภัยให้กับดิฉันด้วยแล้วก็ใครที่มีอะไรขุ่นข้องหมองใจกันเนี่ย ก็ ขอให้ให้อภัยซึ่งกันและกัน แล้วก็ขอให้ทุกคนนั้น เริ่มต้นด้วยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยกับสิ่งที่ดีงาม ขอให้มีแต่ความสุขมีแต่สิ่งที่ดีงาม มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ตลอดไป ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนทั้งที่อยู่ใน YouTube เพื่อนไอที ห้องเซโลเพื่อนไอทีครับ แล้วก็ สวัสดีไปยังเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่คลิปนี้ไปถึงนะครับ ผมอูครับพานุพงษ์ปานเทือกครับผม ขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็ขอให้สุขภาพดีกันทุกคนตลอดทั้งปีใหม่นี้แล้วก็ขอให้ทุกท่าน Happy New Year ครับผม ไปละครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ลูกหยีวรินทร์เพื่อนไอทีค่ะ เนื่องด้วยในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ ขออวยพรให้สมาชิกเพื่อนไอทีในทุกแพลตฟอร์ม จงมีแต่ความสุข คิดมุ่งหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจน ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยจงช่วยปกป้องคุ้มครองท่าน ให้ท่านมีความเจริญรุ่งเรืองตลอดปีแล้วก็ตลอดไปค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเพื่อนไอทีทุกคนด้วยนะครับ ผมไอซ์ธามวัฒน์สุทธิพงศ์นะครับ ผมก็ ขอเป็น อีกเสียงอีกแรงหนึ่งนะครับผมที่อยากจะกล่าวคำดีๆในวันแรกของ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมด้วยคำว่าสวัสดีปีใหม่นะครับผมสิ่งที่ทุกคนคิดหวังสิ่งใดไว้นะครับผมก็ขอให้ประสบผลสำเร็จนะครับผม สิ่งดีๆสิ่งใดๆที่ตั้งใจนะครับผมขอให้ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับผมก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่เจอเรื่องดีๆนะครับผมก็ไม่ต้อง รีรอนะครับผมเราสร้างเองได้นะครับผมเพียงแค่อาจจะยิ้ม ให้กันนะครับผมยิ้มให้ตัวเองนะครับผมก็เป็นเรื่องที่ดีอีกเรื่องนึงเหมือนกันนะครับยังไงก็สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คศ สองพันยี่สิบห้า นะครับ
สวัสดีครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆ ชาวเพื่อนไอทีทุกท่านนะครับ จงมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทำการงานสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ ในปี สองห้าหกแปด นี้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆ โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ น้องแหม่มธนชนัน รองแอดมิน เซโล ห้องสุขภาพดีมีสุข สมาชิกเซโล ห้องเพื่อนไอที ขออวยพรให้แอดมิน และสมาชิกเพื่อนไอทีในทุกๆแพลตฟอร์ม ขอให้มีความสุขมากๆ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังใจคิดทุกประการ ขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่ดีของทุกๆท่านนะคะ Happy New Year สองพันยี่สิบห้า สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
สวัสดีครับ ผมมาชูผดุกระดังงา สวัสดีแอดมิน สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ปีใหม่นี้ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านมีความสุข ขอให้ทุกท่านเจอแต่สิ่งที่ดีๆ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีอาจารย์ถาวรนะครับ
ไว้กลับ
ผมประสิทธิ์มีประเสริฐหรือหนุ่มยุทธจาใจเดียว ปีใหม่แล้ว ขอให้ทีมงานเพื่อนไอทีพบแต่ความสวัสดีมีชัยนะครับ จะทำกิจการงานใดฮะ เพื่อนไอทีจะไปเที่ยวปีใหม่ปีนี้ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะอาจารย์ถาวรนะครับ ที่ให้ความรู้กับเพื่อนไอทีตลอดนะฮะ ขอให้ครอบครัวเจริญร่มเย็นเป็นสุขครับโพยภัยอย่าได้มีครับ บุญกุศลที่ทำตรงนี้คุ้มครองให้ กิจการงานที่ทำอยู่มีแต่ความเฟื่องฟูครับนะฮะเจริญมั่งคั่งยิ่งขึ้นครับ จะเดินทางไปเที่ยวไหนใกล้หรือไกลแคล้วคลาดปลอดภัยจากคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงนะครับ แล้วก็ทีมงานเพื่อนไอทีทุกท่านด้วยนะครับ ผมหนุ่มอยุธยาหรือประสิทธิ์นะฮะชื่อจริงของผมนะครับ ขอให้ทุกท่านทีมงานทุกท่านในเพื่อนไอทีเนี่ยทุกท่านเลยครับ พบแต่ความสวัสดีมีชัยเช่นกันนะฮะจะเดินทางไปเที่ยวไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยฮะจะสังสรรค์กันขอให้มีความสุขนะครับ อาจจะอวยพรไม่เก่งคลิปเสียงอาจจะไม่ อาจจะไม่ perfect เท่าไหร่ก็ขอให้ ทีมงานทุกเพื่อนไอทีทุกท่านจงให้อภัยด้วยครับ ขอให้พบแต่ความสิริมีชัยนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนไอทีที่ให้ความรู้มาตลอดและอาจารย์ถาวรแก้วหลวงคำด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนิดหน่อยนะคะ ก็เป็นสมาชิกห้องเพื่อนไอทีในเซโร่นะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยนะคะ สำหรับแอดมินแล้วก็สมาชิกห้องเพื่อนไอทีทุกคนนะคะ ปีใหม่นี้ขอให้ท่านมีความสุข ปราศจากทุกข์ สุขภาพดี เป็นมิ่งขวัญ ปลอดโรค ปลอดภัยในทุกวัน สุขสมหวังดั่งใจตลอดปี ขอคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองท่าน ดลบันดาลให้มีแต่ความสุขเกษมศรี คิดสิ่งใดตรงตามหวังไร้ราคี มีแต่เรื่องดีๆตลอดปีใหม่เทอญ ก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ ร่มเย็นเป็นสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรง ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วก็ขอให้สมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว จงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองตลอดปีและตลอดไป ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมจันทวรเพื่อนไอทีนะครับ ในฐานะเป็นแอดมินเพื่อนไอทีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Zello Clubhouse TeamTalk YouTube Telegram ไลน์ และจะขาดไปไม่ได้นะครับ เพื่อนไอทีของเรายังมีที่บริการ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus สายด่วนข่าวสารความรู้ สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยอีกด้วยครับ ปีนี้เป็นปีที่สี่แล้วนะครับที่เราได้ทำคลิปอย่างนี้ออกมานะครับ จะเห็นได้ว่าสมาชิกเพื่อนไอทีก็อาจจะมีเพิ่มมีลดบ้างด้วยเวลาที่จำกัดเกินไป ก็เลยไม่ได้มีสมาชิกส่งคำอวยพรมาเพิ่มเติม ในฐานะที่ผมนะครับเป็นแอดมินห้องเพื่อนไอทีทุกแพลตฟอร์มที่กล่าวมานะครับ ก็ขออวยพรให้สมาชิกเพื่อนไอทีทุกๆท่าน และคนที่กดไลค์กด Subscribe นะครับให้กับช่อง YouTube เพื่อนไอทีนะครับจงมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองและสุขภาพกันทั่วหน้านะครับ เราจะก้าวไปด้วยกันสร้างสิ่งที่ดีๆ แบ่งปันข้อมูลให้เพื่อนๆที่ยังไม่รู้ไปด้วยกัน ขอให้มีความสุขความเจริญทุกๆท่านเลยนะครับ สิ่งที่เป็นความสุข สิ่งที่ดีๆ อายุยืนยาว สุขภาพเยี่ยม เงินทองล้นหลาม จงเป็นของเราทุกๆท่านนะครับ เราจากลาคลิปอวยพรปีใหม่นี้ด้วยบทกลอนเพราะๆจากการแต่งของอาจารย์วิเชียรพิมเสน อ่านโดยน้องน้ำหวานครับ โชคดีปีใหม่ คศ สองพันยี่สิบห้า หรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
เมื่อแสงทองส่องฟ้านภากาศ ให้เติมวาดเติมฝันในวันใหม่ ให้สดชื่นเปี่ยมพลังพลานามัย สร้างสิ่งใหม่ให้ชีวิตประสิทธิ์ดัง งูใหญ่ผ่านไปในปีเก่า ทุกโศกเศร้าให้ผ่านไปในความหลัง ปีมะเส็งให้เฮงเฮงและปังปัง มีพลังดั่งราศีปีงูทอง ให้ของขวัญเป็นรางวัลแก่ชีวิต ให้สัมฤทธิ์ปีมงคลดลทั้งผอง ตามตะวันตามฝันตามครรลอง ให้พี่น้องผองไทยได้โชคดี ศุภฤกษ์ดิถีขึ้นปีใหม่ ให้เทพไทยประทานพรมงคลศรี ให้ความรักจงบังเกิดประเสริฐมี ให้แฮปปี้วันปีใหม่ทั่วไทยเทอญ
สวัสดีปีใหม่ครับ